ลางไม่ดี Mazda สอง เดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ ยอดเริ่มร่วงเป็นเพราะอะไรกันนะ ศึกรถยนต์ขนาดเล็กที่มอบความคุ้มค่าที่สุดในทุกด้านกำลังมาถึงจุดเปลี่ยนแล้ว ถ้านับเฉพาะในหมวดรถยนต์ซีดานขนาดเล็กในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ จะพบว่าตองอูยอดขายเบอร์หนึ่งก็คือ Honda City Turbo อันดับที่สองหนีไม่พ้น Nissan Almera อันดับที่สามคือ Toyota Yaris ATIV และอันดับที่สี่ร่วงพลอยลงมาเลยก็คือ Mazda 2 Sedan นั่นเองครับ บางคนก็บอกว่าอยากให้เรารวมยอดขาย Mazda สอง ทั้งซีดานและแฮชแบ็กเพื่อจะได้รู้ว่ายอดมันร่วงจริงหรือเปล่า งั้นได้เลยครับ ยอดขายของ Mazda สอง สองตัวถังรวมกันในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ ทำได้ สองพันสี่สิบห้า คัน ถือว่าไม่เลวร้ายนัก แต่โดยปกติแล้ว Mazda สอง เคยทำยอดขายถึง สามพันสี่ร้อยสี่สิบแปด คัน ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสิบเก้า ร่วงลงถึง หกสิบแปดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าร่วงลงแบบน่าใจหายเหมือนกันนะครับ สำหรับยอดขายแบบจำแนกตัวถังเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ ของ Mazda สอง ประกอบไปด้วย ตัวถังซีดาน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง คัน ตัวถังแฮชแบ็ก เจ็ดร้อยสาม คัน รุ่นย่อยที่ขายดีที่สุดจาก Mazda สอง ก็คือเกรด S เบาะหนัง ตัวถังซีดานราคา หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท แต่ถ้าให้พูดกันตามตรงเลยนะครับว่าการที่ยอดขายของ Mazda สอง ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ ทำยอดขายได้ สองพันสี่สิบห้า คัน ภายใต้สภาวะแบบนี้ก็ถือว่าเก่งมากแล้ว เพราะคู่แข่งรถรุ่นใหม่ก็แข็งแกร่งมากในหลายๆด้าน ทำให้ลูกค้าหลายคนอาจมีเปลี่ยนใจกันบ้าง ประกอบกับสภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวนมากขนาดนี้ ก็ย่อมยากที่จะทำยอดขายให้ได้ดีครับ เมื่อโฟกัสมาที่ยอดขาย Mazda สอง ตัวถังซีดาน จากเดิมที่เคยขายได้มากถึง สองพันห้าร้อย ถึง สองพันแปดร้อย คันต่อเดือน กลับร่วงลงเหลือแค่เพียง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง คัน เป็นยอดขายที่ลดลงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็นับว่ามีสัญญาณที่ไม่ค่อยจะดีนัก ส่วนตัวถังแฮชแบ็กนั้นกลับมียอดขายร่วงลงมานิดเดียว นั่นก็แสดงว่ากลุ่มเป้าหมายของตัว ห้า ประตูยังเข้มแข็งและแข็งแกร่งอยู่มากนั่นเองครับ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ยอดขาย Mazda สอง ซีดานร่วงลงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นเพราะอะไรกัน สาเหตุแรกเลยนะครับก็คือ เหตุเพราะ Mazda สอง นั้นเปิดตัวมาตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบสี่ ด้วยเครื่องยนต์ดีเซล จนถึงปี สองพันสิบห้า ด้วยเครื่องเบนซิน ก็ถือว่าทำตลาดมานานแล้ว ทำให้ความสดใหม่ของรถน้อยลงตามกาลเวลา ถึงแม้ข้อดีของ Mazda สอง Sedan ก็คือ การออกแบบสัดส่วนและเส้นสายตัวถังรถที่ดูลงตัวมากๆ และมีคุณภาพการขับขี่ในลำดับต้นๆของตลาด ชนิดที่ว่าคู่แข่งในปัจจุบันอาจจะไม่อยากเทียบกันเลยด้วยซ้ำ แต่เมื่อเวลาเปลี่ยนไป การแข่งขันก็ย่อมเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา เมื่อคู่แข่งหลักทั้ง Honda City และ Nissan Almera ต่างขอช่วงชิงส่วนแบ่งทางการตลาด โดยการติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบที่ต่างคนต่างมีจุดเด่นด้านการขายที่แตกต่างกัน ฝั่ง City นั้นจะเน้นขายเทอร์โบฉีดเชื้อเพลิงตรง พร้อมเทคโนโลยีวาล์วแปรผัน ทำให้สามารถเรียกประสิทธิภาพได้เหมือนกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตร ส่วนฝั่ง Almera จะมีจุดขายด้านประสิทธิภาพที่สูงมาก ให้อัตราเร่งเหมือนรถเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตร เป็นเทอร์โบฉีดพอร์ต ทำให้การบำรุงรักษาระยะยาวไม่น่าเป็นห่วงมาก เหมาะสมสำหรับกลุ่มเป้าหมายของ Almera ที่ต้องการใช้รถยนต์ที่ใช้งานได้ง่ายๆ และที่สำคัญทั้งคู่ก็ยังประหยัดน้ำมันพอๆกันกับ Mazda 2 เพราะเป็น Eco Car Phase สอง แล้ว ทั้ง City และ Almera ต่างมีตัวเลขแรงม้าและแรงบิดที่ดีกว่าเครื่องเบนซินของ Mazda 2 ภายใต้ราคาจำหน่ายที่ไม่แตกต่างกันมากนัก ประกอบกับทั้งคู่เป็นรถรุ่นใหม่ซิงๆ มีจุดขายโดยรวมที่แข็งแกร่งมาก ทำให้ภาพรวมความน่าสนใจในการซื้อย่อมมีมากกว่าเป็นธรรมดาครับ ถึงทั้งคู่อาจจะแตกต่างจาก Mazda ตรงที่คุณภาพการขับขี่ก็ตาม ส่วนใครที่อยากรู้ว่า Mazda จะเริ่มแนะนำ All New Mazda 2 ได้เมื่อไหร่ ขอตอบไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าทาง Mazda ระดับโลกได้ประกาศแล้วว่าพวกเขาจะแนะนำรถยนต์รุ่นใหม่ภายในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นไป ค่อนข้างมั่นใจว่า All New Mazda 2 น่าจะต้องเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสอง เพียงแต่จะเปิดตัวหัวปีหรือท้ายปีก็เท่านั้นเองครับ แต่ค่อนข้างเชื่อมั่นว่าตัวแบรนด์และอะไรหลายอย่างของ Mazda ยังคงพอดึงดูดลูกค้าได้อยู่ พวกเขาน่าจะยังคงรักษาฐานลูกค้าของ Mazda 2 ให้ยาวนานได้สักระยะหนึ่ง จนกว่าจะใกล้หมดอายุ ซึ่งถึงเวลานั้นยอดขายก็คงร่วงลงไปตามกาลเวลาครับ ปัจจัยที่สอง สภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันที่ไม่เอื้ออำนวยให้เกิดการซื้อขายรถยนต์กัน เพราะหลายคนไม่แน่ใจว่าถ้าหากซื้อไปแล้วจะมีปัญญาผ่อนได้นานสักแค่ไหนล่ะ และถ้าหากอยากจะซื้อรถจริงจังตามความจำเป็น แล้วจะซื้ออะไร เชื่อว่าเวลานี้หลายคนก็ต้องตอบว่าต้องซื้อรถยนต์ที่ให้ความคุ้มค่ามากที่สุด ก็กลายเป็นว่าคนไทยจึงหันไปซื้อซิตี้และอัลเมร่ากันมากขึ้นแทน เพราะรถทั้งสองคันนี้มีคุณค่าและคุณสมบัติที่ถูกเพิ่มพูนขึ้นมาตามยุคสมัยของมันนั่นเอง และรถทั้งสองคันนี้ก็สามารถไปปรับแต่งปรับจูนอะไรได้สนุกสนานมาก อีกทั้งยังมีขนาดห้องโดยสารที่กว้างขวางและสะดวกสบายกว่า Mazda 2 อีกด้วย ปัจจัยที่สาม ความผันผวนด้านชื่อเสียงแบรนด์ก็อาจมีส่วนประกอบบ้าง ไม่ใช่เพราะว่า Mazda สร้างแบรนด์ Image ไม่เก่งนะครับ เขาสร้างแบรนด์ได้เก่งมากๆเลย แต่ที่แล้วมามันมีข้อพิพาทระหว่างลูกค้ากับดีลเลอร์ และบางครั้งก็มีการออกสื่อค่อนข้างใหญ่โต มันก็แอบทำร้ายภาพพจน์แบรนด์ในระดับหนึ่ง สรุปแล้วว่ายอดขาย Mazda 2 Sedan ร่วงลงไปเยอะมากจริง แต่ก็ร่วงไปตามกลไกการแข่งขัน และปัจจัยลบอื่นๆ เพราะดูยอดขายของมันแล้วแทบไม่แตกต่างจาก Toyota เอ ที เลย คือขนาด เอ ที มันเป็นแบรนด์ Toyota นั่นนั่น ใครๆก็รู้ว่า Toyota น่ะสตรองขนาดไหนในเมืองไทย อย่างร่วงขนาดนี้เลยครับ หลายคนก็อยากรู้ว่าเคล็ดลับความสำเร็จของ Mazda 2 ทั้งสองตัวถังนั้นมันคืออะไรกัน หากเราย้อนกลับไปยังปี สองพันสิบสี่ ปีที่เปิดตัว Mazda 2 รุ่นปัจจุบัน ทางบริษัทเลือกทำตลาดให้เป็นรถยนต์ของคนมีไลฟ์สไตล์ ถือเป็นจุดเปลี่ยนในการทำตลาดรถอย่างจริงจัง โดยไม่พยายามอิงกับราคาจำหน่าย หรือยึดติดกับความคุ้มค่าอะไรมากนัก ประกอบกับช่วงนั้นเป็นจุดเปลี่ยนของการทำตลาดแบรนด์ Mazda ให้ไปสู่ระดับ Premium Mass อย่างจริงจังมากขึ้น สมัยนั้น Mazda 2 ถือเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับตลาดรถยนต์นั่งขนาดเล็ก ที่จะเปลี่ยนมุมมองของผู้บริโภคจากความเชื่อมั่นแบบเดิมๆไปจนหมดสิ้น โดยการนำเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยเฉพาะเทคโนโลยี Skyactiv ที่ให้ประสิทธิภาพทั้งความแรงและความประหยัด โดยเครื่องยนต์ Skyactiv Clean Diesel ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ซึ่งให้พลังแรงบิดเทียบเท่ากับเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี พร้อมเกียร์อัตโนมัติ Skyactiv Drive หก สปีด ที่รวบเอาจุดแข็งของเกียร์ทั่วระบบเข้าไว้ด้วยกัน โครงสร้างตัวถัง Skyactiv Body ที่พัฒนาเพื่อให้ได้น้ำหนักลดลง แต่ให้ความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และระบบช่วงล่าง และระบบบังคับเลี้ยว Skyactiv Chassis ให้ความนุ่มนวลและเกาะถนนมากยิ่งขึ้น ควบคุมทุกการเข้าโค้งได้อย่างแม่นยำ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Mazda 2 ประสบความสำเร็จยาวนาน อีกปัจจัยหนึ่งก็คือ ทีมผลิตภัณฑ์มีการปรับปรุงตัวรถและฟีเจอร์ให้สดใหม่เกือบตลอดทั้งปี เพื่อเพิ่มคุณค่าและมูลค่าให้แก่ตัวเองมากยิ่งขึ้น ณ เวลานี้คงยากที่จะตอบว่า All New Mazda 2 จะมีทิศทางในการพัฒนาอย่างไร แต่เชื่อว่าขนาดตัวถังอาจจะต้องถูกขยายขนาดให้ใหญ่โตขึ้น เพราะคู่แข่งมีขนาดตัวถังที่ใหญ่กว่ามากๆแล้ว และอาจมีการปรับปรุงดีไซน์บุคลิกใหม่ให้ดูดุกร้าวเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ส่วนผลลัพธ์จะเป็นเช่นไรนั้น ต้องรอกันในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นไปครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ